โอเค ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็อยู่กับเกม Last Day on Earth อีกแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนมือใหม่นะครับมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเล่นนะครับเพิ่งไม่ว่าจะเป็นเพิ่งเข้ามาเล่นเกมนี้นะครับหรือไม่ก็เพิ่งเข้ามาเล่นในแอ่งนี้นะครับก็จะไม่รู้วิธีหาเงินนะครับผมก็คือวิธีหาต้นขั้วตัวนี้นะครับผมต้นขั้วตัวนี้มีไว้ทำอะไรนะครับผมหลักๆเลยจุดหลักๆของตัวนี้นะครับมีไว้ในการเพิ่มธุรกิจของเรานั่นเองนะครับอ่าดูช่องด้านล่างนะครับผมก็จะเพิ่มตรงนี้นะครับเราต้องเอาเงินเอาบัตรตัวนี้เพื่อมาแลกธุรกิจของเรานะครับให้เติบโตมากขึ้นครับของรางวัลก็จะมีมากมายเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการเปิดการล็อกของเวิร์กช็อปนะครับให้เราทำการ craft ได้ประดิษฐ์เครื่องมือในการ craft นะครับผมและอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นตรงนี้นะครับผมอ่าพิมพ์เขียวนะครับผมมันก็จะให้เราเปิดพิมพ์เขียวตัวนี้ลงมานะครับเรื่อยๆเลยนะครับโดยการเอ่อเอาเงินที่เราได้มานะครับที่เราได้มามาเปิดตรงนี้นะครับผมอ่ะมากดตรงนี้นะของผมตอนนี้อยู่เก้าร้อยนะครับผมเลเวลสิบเจ็ดนะครับผมอ่ะเงินตัวนี้นะครับหาได้จากไหนนะครับหาได้จุดหลักเอ่อผมคิดว่าน่าจะเป็นจุดเดียวนะที่หาได้นะครับผมก็คือการขายของนั่นเองนะครับผมแล้วอะไรล่ะที่เราเอามาขายได้นะครับผมทุกอย่างเลยครับผมอ่าทุกอย่างยกเว้นแต่เอ่อถ้าอยู่ในกระเป๋าเราก็มันก็จะมีบอกนะครับ ตัวที่ไม่ถูกปิดนะครับก็จะสามารถขายหมดขายได้หมดนะครับผมอ่าตัวนี้ก็จะขายไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่เราทำการคราฟเองนะครับผมอย่างเช่นตัวนี้ก็จะอาจจะขายไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่า มันเป็นอุปกรณ์ที่เอ่อหาง่ายเหมือนกันนะครับผมหาง่าย และก็เจอบ่อยนะครับในป่าสีเขียวไม่ก็สีเหลืองนะครับก็จะเจอง่ายส่วนมากเขามันก็ไม่ให้ขายนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นหลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับผมมีพวกเอ่อพวกก้าวพวกอุปกรณ์ที่เราทำการไปฟาร์มมานะครับก็จะขายได้หมดเลยนะครับแต่นะครับแต่สำหรับมือใหม่นะครับผมผมแนะนำเลยนะครับของที่จะขายง่ายที่สุดนะครับแล้วเราหาได้ง่ายที่สุดก็จะมีอยู่สามอย่างนะครับหลักๆเลยนะครับผมก็อย่างแรกนะครับผมผ้าพันแผลครับผมอ่าผ้าพันแผลเพราะว่าส่วนมากนะครับคนที่เล่นมานานแล้วเขาจะลืมจุดจุดนี้ไปนะครับเพราะว่าเขาจะไม่ค่อยอยากคราฟเท่าไหร่นะครับเขาจะเน้นไปการฟาร์มของมากกว่านะครับผมอ่าเราก็ไปหาตัวนี้มานะครับหาผืนผ้ามาผืนผ้าหาจากไหนนะครับผืนผ้าหาจากซอมบี้นั่นเองนะครับผมอ่าในการตีซอมบี้นะครับผมและอีกจุดหนึ่งนะครับก็มาที่ตรงนี้นะครับผมอ่า สำหรับใครที่ craft แล้วนะครับก็จะง่ายหน่อยนะครับ craft โต๊ะเครื่องจักรตัวนี้นะครับก็จะเก็บแค่ใยผ้านะครับมา มาเอ่อ มาทำมาแปลงตัวนี้นั่นเองครับมาเย็บรวมกันให้เป็นเศษผ้านะครับแล้วก็เอาเศษผ้ามารวมกันเป็นผ้าพันแผลนะครับผมและอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นผ้า ผ้าที่ถูกทอแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูก่อนนะเอออยู่ตรงไหนวะอยู่ตรงตรงไหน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 อ่าตรงนี้ตรงนี้ อ่าตรงนี้นะครับผมเราก็จะได้ผ้าหนามานะครับตัวนี้ก็จะสามารถขายได้เหมือนกันนะครับผมและอีกตัวหนึ่งหลักๆเลยนะครับก็ตัวนี้นั่นเองนะครับผมตัวแผ่นไม้นะครับผมผมคิดว่าสามตัวนี้จะขายออกมากที่สุดนะครับเพราะเป็นตัวที่เอ่อเป็นพื้นฐานที่บางคนเขาไม่ค่อยได้สนใจจะทำกันนะครับเพราะว่าเป็นพื้นฐานล่างๆแต่สำหรับมือใหม่นะครับผมแนะนำให้ทำสามตัวนี้เป็นหลักนะครับผมก็จะขายของออกได้ดีที่สุดนะครับผมและสำหรับใครที่เป็นหัวหน้าแคนผมไม่รู้ว่าลูกแคนจะสามารถ ทำได้เหมือนกันไหมนะครับลูกสมาชิกจะทำได้เหมือนกันไหมแต่ว่าสำหรับคนที่เป็นแคนนะครับก็มาที่ฝ่ายบริหารตรงนี้นะครับผมแล้วก็มากดตรงนี้นะครับมันจะเอ่อเป็นการลดราคานะครับของของไอเขาเรียกอะไรของของร้านค้าเรานะครับให้มีคนมาซื้อก็คือเป็นการจัดโปรโมชั่นนั่นเองนะครับผมมันก็จะมีเวลาอยู่ประมาณสามนาทีนะครับคนคนจากเซิร์ฟอื่นๆเขาก็จะเข้ามาลุมที่พื้นที่ของเรานะครับและเราก็จะสามารถขายของออกได้นั่นเองนะครับจากที่ขายทั้งหมดนะครับผมดูหลักๆแล้วพวกอันนี้ผมจะขายได้ดีที่สุดนะครับก็เป็นพวกผ้าพันแผลนะครับผมอ่ะและอีกกรณีหนึ่งที่ทำให้ขายออกมากที่สุดและดีที่สุดนะครับก็คือจำนวนนะครับผมอ่ะตรงนี้ผมมีแค่สิบสามนะครับตรงนี้สิบเอ็ดบางคนอาจถามว่าอ้าวทำไมไม่เอาตัวเนี้ยมารวมเป็นช่องเดียวกันเลยให้มันครบยี่สิบนะครับเพราะว่าปกติแล้วช่องหนึ่งจะอยู่ได้ประมาณยี่สิบนะครับผมอ่ะทำไมไม่เอามารวมกันนะครับเพราะว่าถ้าสมมุติถ้าเราเอามารวมกันปุ๊บราคาตัวนี้จะเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยเราจะไม่สามารถซื้อ ซื้อแต่ละชิ้นได้นะครับเราต้องซื้อทั้งช่องเลยนะครับผม บางคนเอ่อเอาตัวนี้มารวมกันราคาอาจจะดีดไปหกร้อยแต่อีกอีกคนนึงนะครับเขาเอามาแค่สิบชิ้นนะครับราคาเขาแค่สามร้อยบางคนเขาไม่ต้องการซื้อเยอะนะครับผมเขาต้องการซื้อเพื่อให้เสียไอ้ตัวตัวนี้น้อยๆนะครับสำหรับมือใหม่นะบางคนเอ่อ ผู้ซื้อก็เป็นมือใหม่ผู้เล่นผู้ขายก็เป็นมือใหม่นะครับอะไรประมาณนี้เขาก็จะต้องการเงินที่น้อยที่สุดนะครับแล้วก็สามารถใช้ได้ง่ายที่สุดนั่นเองบางคนอาจจะมีแค่สามร้อยนะครับไม่ถึงหกร้อยนั่นเองนะครับเขาก็ซื้อไม่ได้ใช่ไหมอ่าเราก็เอาแค่อย่างละครึ่งก็พอนะครับหั่นครึ่งหั่นราคานะครับผมแต่แต่ตรงนี้นะครับให้ดูดีๆนะครับตรงนี้ผมสามร้อยเก้าสิบนะครับแต่เงินที่เราได้จริงๆเราจะอยู่แค่ประมาณสองร้อยกว่าๆนะครับผมเพราะว่ามันจะหักเงินเราไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองเอ้ยไม่ใช่หักเงินเราสิมันเป็นการหักเงินผู้ขายผู้ซื้อนะครับไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและเอาส่วนต่างส่วนเปอร์เซ็นต์อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะมาให้เรานั่นเองนะครับมันก็จะเปลี่ยนจากคูปองตรงนี้นะครับผม คนซื้อจะเสียคูปองตรงนี้นะครับผมมาเปลี่ยนเป็น ขั้วมาเป็นเปลี่ยนเป็นต้นขั้วนะครับเพื่อให้เราได้ต้นขั้วตัวนี้มานะครับผมเราก็จะได้ไอ้ตัวนี้มาแทนนะครับผมเหมือนถ้าเราไปซื้อของจากเขานะครับเราก็ต้องเสียบัตรคูปองนะครับผมแต่เราจะได้ราคาขายเป็นตัวนี้กลับมานั่นเองนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับมือใหม่นะครับที่อยากขายของอยากเริ่มขายของนะครับผมแนะนำอยู่สามอย่างนะครับผมในการขายของก็คือ ตัวผ้าพันแผลนะครับอ่าแล้วก็ไม้นะครับผมและอีกอันก็เป็น ตัวผ้าหนานะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับในการขายของก็จะขายของออกได้ง่ายมากที่สุดนะครับสำหรับมือใหม่